สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับป้าพรครับ เอฟ ซี ป้าพรครับเพิ่นฝันเห็น หมาดำใหญ่ครับ เอฟ ซี ตัวบักใหญ่หนึ่งครับสิมากัดขาครับ ยังดวงดีโชคดีเนาะครับเนาะมีพระแปลกหน้าครับมาไล่หมาตัวนั้นออกครับ เอฟ ซี มาไล่หมาออกแล้วหมาก็แล่นหนีครับหมาก็วิ่งหนีครับ พระ แปลกหน้าผู้นี้ครับแล้วก็บอกเลขป้าพรสามตัวบนสองตัวล่างเนาะ สิเป็นเด็ดๆตัวใดครับงวดวันที่สิบหกนี่ครับ มาถามป้าพรกันครับ สวัสดีครับป้าพรครับสวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีค่ะป้าพัรสวัสดีค่ะ
บ ครับผม มาตามป้าพรอีกคือเก่าครับ เอฟ ซี ฝันแนวใดครับป้าพรงวดนี้ครับ
ฝันค่ะ ฝันลงมาจากยโสมื้อนอนมื้อวานนี่เนาะ
ครับ
มันแต่มาแต่ยโส
โอ้ไปจังหวัดยโสมาบ่ครับ
โอ๊ยลงล่องกรุงเทพขึ้นยโสกลับมาอุบล
โอ้ไปเที่ยวกรุงเทพ
<laughs> สามจังหวัดเอาโลดว่า
ครับผม
คักก็ยังว่า
กรุงเทพยโสจังหวัดอุบล
เออ
ครับ
บาดนี้มานอน มานอนกลางคืนฝันเดะ
ครับ
ฝันว่า อั่น มีหมาตัวบักใหญ่เดะมา สิมากัดคอป้าพรนี่ล่ะ
โอ้ครับ
หมาตัวบักใหญ่
ครับครับ
แต่ว่ากัดบ่ได้ป้าพรคว้าได้ไม้ ตีมัน มีอาจารย์มาช่วย
อืม
อาจารย์มาช่วย บาดนี้ อาจารย์เลยว่า โอ้ ดวงดีเนาะว่าซั้น อั่น ดีอยู่ว่าซั้น ดวงดีมาตลอดนั่นล่ะว่าซั้น เลยเว้า เว้าพะโล้อาจารย์นะ
ครับ
อั่น ใกล้แล้วเดะล่ะว่าซั้น เพิ่นว่า ใกล้แล้วว่าซั้น
ครับ ครับ
อาจารย์ก็ ใกล้มื้อแล้วเดะว่าซั้น ได้แล้วบ่โตดีว่า ฮ้วย บ่ทันได้เด้ออาจารย์เอ้ยว่าซั้น บอกแหน่เป็นหยังว่าซั้น ฮ้วย อาจารย์ก็ได้มาอยู่เดะล่ะเก้าแปดว่าซั้น
เก้าแปด
เก้าแปด
ครับ
สองเก้าแปดเพิ่นว่า
สอง
สามตัวเด้อาจารย์
เก้าแปด
สองเก้าแปดเด้อว่าซั้น
ครับ
ข้างล่างนั่นซื้อเอา อั่น สิบหก
สิบหกหนึ่งหก
สิบหกเออ
ครับ
อั่น อาจารย์ก็บ่ได้เว้านำหลายดอกว่าซั้น บ่ได้อยู่โดนดอกว่าซั้น
ครับ
สิไปทางอื่นอยู่ แวะมา อั่น เล่นนำซื่อซื่อว่าซั้น
อืม เพิ่นมาแต่ไสล่ะครับอาจารย์นี่ครับ
อาจารย์นี่บ่รู้ว่ามาแต่ไส แต่ว่าเพิ่นเห็น เพิ่นเห็นหมากำลังสิกัด เพิ่นเข้ามาช่วยนะ
ครับผมครับ
เพราะกำลังสิเอา เอาพลั่วค้อนตีมันอยู่นั่นนะ
ครับครับ
เพิ่นก็เลยเข้ามาช่วย คือในความฝันคือจั่งเลาเข้ามายืนแท่แล้อยู่นั่นนะ
ครับ
แต่ว่าบ่รู้ว่าที่ไปที่มา แต่ว่าก็เคยเห็นอยู่ เลาก็นุ่งผ้าสบง แล้วก็มายืนแท่แล้อวยหน้าไป เอ้า ก็เลยว่าอาจารย์มาแต่ไสน้อวะ ก็บ่ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นมาแต่ไสนะ แต่มีเพิ่นเพิ่นมีแต่ว่าใกล้แล้วเดะ
ครับ
ได้แล้วบ่ว่าซั้น โอ้ บ่ทันได้ได้แหล้วอาจารย์ว่าซั้น มีของดีอยู่บ่ว่า มีอยู่ว่าซั้นเพิ่นว่า
ครับอิหยังล่ะครับของดีบัด
บ่ อั่น เพิ่นให้ขอเลขนำเพิ่นนะ
โอ้ตัวเลขนี่ล่ะเนาะของดีเนาะครับเนาะ
แม่นเออ เพิ่นก็ให้เลขให้เบอร์ เพิ่นก็ไปเลยก็รู้เมียเลย
ครับ ครับ เพิ่นอาจารย์ผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มล่ะครับ
ก็กลางคนนี่ล่ะ
กลางคน
แม่น
อืมครับๆๆๆ เป็นวัยกลางคนเนาะสามตัว
แม่น
สองตัวเพิ่นบอกบ่ล่ะครับ
สองตัวบอกเพิ่น เพิ่นก็ว่าสิบหกอะค่ะ
สิบหกนี่เนาะครับเนาะอืม
แม่น
สามตัวก็คือสองเก้าแปด
ลองลองติด ติดตามนำเพิ่นเนาะ
ครับผม
เราก็บ่แม่น บ่ได้นั่นดอก เพิ่นก็ฝันบอกจั่งซี้ เราก็เอาตามเพิ่นบอกแนวเพิ่นก็ เพิ่นก็มาจักเพิ่นมาแต่ไสนั่นนะ
อืม ครับ
เพิ่นมาช่วยนั่นนะ
อืมครับครับครับ
ในฝันน่ะ
เพิ่นมาให้โชคเนาะครับเนาะ
เออ ก็เลยเพิ่นถาม เพิ่นก็ว่า อั่น ใกล้แล้วเดะล่ะ ใกล้ยังล่ะว่าซั้น ใกล้ตั่ว โตดีได้แล้วบ่ว่าซั้นนะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็เลยถามเพิ่น เพิ่นก็เลยบอกเลขหั้นนะ
ครับ
อือ
บอกเทิงสามตัวเทิงสองตัวครับผม
แม่น ก็รู้เมียพอดีก็บ่เห็นเพิ่น ก็มานอน โอ้ เคยเห็นหน้าอยู่แต่ว่า
ค่ะ
จักมันอยู่ไสแต่ว่าหั้นเคยเห็นอยู่
ครับ
อายุก็ประมาณจักราวราวกลางคนนี่ล่ะห้าสิบนี่ล่ะ
ครับ ครับ
เออ
อยู่ประมาณห้าสิบปีเนาะ
เออ
อ้าวดีแล้วครับเพิ่นมาให้โชคใหญ่เนาะครับป้าพรเนาะ
แม่น ก็ห่าเที่ยถูกเนาะ
ครับเป็นจั่งใดครับเจ้าที่เจ้าทาง
แม่คำผงเรานั่นบ่
ครับผม
ลงมาเที่ยวนี้บ่ทันได้ฝัน
บ่ทันฝันเนาะครับ
บ่ทันได้ฝัน
อืม
ฮ้อนแต่มานะ ฮ้อนแต่มาได้ นี่คืนที่สองติค่ะนอนยโส ยาอุบลเรานี่
ครับผม
บ่ทันได้ฝัน
ครับ
จั่งใดถ้าฝันเดี๋ยวสิโทรหาบ่าวแอมเอาก็ได้ดอก
อุ๊ยครับขอบคุณครับได้ครับผมได้ครับ
เนาะ เออ โทรหาเอา
ครับ
เราจั่ง มันอยู่ไกลกันเนาะเราก็บ่ได้มาบัดห่าเที่ยฝัน
ครับจั่งจั่งประสานงานกัน
เออ ห่าเที่ยฝันเพิ่นเข้ามาอีกก็สิโทรหา
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ให้ใกล้อยู่เดะ
ครับ
ให้สี่เก้ามันก็ออกห้าศูนย์
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับผม
ให้ห้าหนึ่งมันก็ออกเท่าใดรึตอนนั้น ให้ห้าศูนย์หรือห้าหยังก็ออก สี่ห้าหนึ่งบ่รึ
ครับก็เป็นใกล้เคียงครับ
เออ
ใกล้เคียง
เป็นใกล้เคียง
ใกล้เคียงอยู่เนาะ
อาขอตรงๆเด้อเจ้าแม่งวดนี้ครับ
เออ
ตัวนี้เอาเลขหลวงปู่ไปก่อนเนาะครับเนาะ
เอาเลขหลวงปู่ไปก่อน แม่คำผงเราบ่ทันได้ฝันฮ้อนแต่มา
ครับ ครับ
ค่ะ
ฮ้อนแต่มาบ่ทันได้ไหว้เพิ่นติ
ครับโอ้ขอบคุณครับป้าพรครับสวัสดีคร
เออ
ขอบคุณ
จ้า สั
บ
ค่ะป้าพร
วัสดี
ครับผมครับผมเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีโชคใหญ่กับป้าพรของเราครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับ เอฟ ซี เลขสามตัวครับ สองเก้าแปด สองเก้าแปดครับเลขสองตัวก็คือหนึ่งหกครับ หนึ่งหกหกหนึ่งครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกลับลงเป็นน้ำครับเลขหกกับเลขเก้ามันคล้ายๆกันเนาะครับเนาะงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับขอให้ถูกรางวัลใหญ่กับป้าพรของเฮาครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับ ไปรับชมกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ จังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ท่าปากสามเทื่อท่าคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับเนี่ย
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ